ตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ถือเป็นเพียงแค่หนึ่งในตำนานมหาอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ที่มีมากมายของสมเด็จเจ้า จนเป็นที่กล่าวขานเป็นฉายาของท่านสืบมา เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่สมเด็จเจ้าจำพรรษาอยู่ณวัดพะโคะ เหตุการณ์นี้คาดคะเนว่าท่านมีอายุราวแปดสิบปีเศษ ในวันหนึ่ง ท่านถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ไม้เท้านี้มีลักษณะคดไปมาเป็นสามคด ชาวบ้านเรียกกันว่า ไม้เท้าสามคด หลวงปู่ออกจากวัด มุ่งหน้าเดินไปยังชายฝั่งทะเลจีน ขณะที่เดินรับอากาศชายทะเลอยู่นั้น ได้มีเรือโจรสลัดจีนแล่นเลียบชายฝั่งมา พวกโจรจีนเห็นพระเดินอยู่ ก็พานคิดว่าท่านเป็นคนประหลาด เนื่องจากท่านครองสมณเพศ พวกโจรจึงนำเรือเทียบฝั่ง และจับท่านลงเรือไป เมื่อโจรนำเรือออกจากฝั่งได้ไม่นาน เหตุอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น เรือลำนั้นแล่นต่อไปไม่ได้ ต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ พวกนั้นพยายามแก้ไขจนหมดความสามารถ เรือก็ยังไม่เคลื่อนที่ จึงได้จอดเรืออยู่ณที่นั้นเป็นเวลาหลายวันหลายคืน ในที่สุดน้ำจืดในเรือที่เตรียมไว้บริโภคก็หมดสิ้น ไม่มีดื่มและหุงต้มอาหาร พากันเดือดร้อนกระวนกระวายด้วยกระหายน้ำเป็นอันมาก สมเด็จเจ้าท่านเห็นเหตุการณ์ความเดือดร้อนของพวกโจร ถึงที่สุดแล้ว ท่านจึงเหยียบกาบเรือ ให้เรือตะแคงต่ำลง แล้วยื่นเท้าเหยียบลงบนผิวน้ำทะเล ทั้งนี้ก็ไม่พ้นหูพ้นตาจากการสังเกตของพวกโจรจีนไปได้ เมื่อท่านยกเท้าขึ้นพ้นจากพื้นน้ำทะเล แล้วก็บอกให้พวกโจรตักน้ำตรงนั้นขึ้นมาชิมดู พวกโจรจีนแม้จะไม่เชื่อ ก็จำเป็นต้องทดลองด้วยอับจนหนทาง แต่ปรากฏว่าน้ำทะเลที่เค็มจัดตรงนั้น กลับแปรสภาพเป็นน้ำจืดสนิท เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก พวกโจรจีนได้เห็นแจ้งประจักษ์ในคุณอภินิหารของท่านเช่นนั้น ก็พากันหวาดเกรงภัยที่จะเกิดแก่พวกของตน จึงได้พากันกราบไหว้ขอขมาโทษ แล้วหาวิธีนำท่านล่องเรือกลับขึ้นไปส่งยังฝั่ง เมื่อสมเด็จเจ้าขึ้นจากเรือเดินกลับวัด ถึงที่แห่งหนึ่ง ท่านหยุดพักเหนื่อย ได้เอาไม้เท้าสามคด พิงไว้กับต้นยางสองต้น ที่ยืนต้นเคียงคู่กันมา ต่อมาต้นยางสองต้นนั้นสูงใหญ่ขึ้น ลำต้นและกิ่งก้านสาขาเปลี่ยนไปจากสภาพเดิม กลับคดคดงองอ แบบเดียวกับรูปไม้เท้าทั้งสองต้น ประชาชนในถิ่นนั้นเรียกว่าต้นยางไม้เท้า ซึ่งกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ สมเด็จเจ้าในฐานะพระโพธิสัตว์ หน่อพระพุทธภูมิผู้ทรงศีล วิสุทธิทรงธรรม และปัญญาญาณอันล้ำเลิศ กอบด้วยกฤษฎาภินิหาร และปาฏิหาริย์ ไม่ว่าท่านจะพำนักอยู่สถานที่ใด ที่นั่นจะเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไม่ว่าท่านจะจาริกไปที่ใด ก็จะมีคนกราบไหว้ฟังธรรม หลักการปฏิบัติของท่านเป็นหลักสำคัญของพระโพธิสัตว์ คือช่วยเหลือประชาชนและเผยแพร่ธรรมะ เพื่อให้ชาวโลกมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สมดังคำว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตลอดไป หลวงปู่ทวดถือเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ช่วยบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ทุกข์ บำรุงสุข เทศนาสั่งสอนธรรมของพระพุทธองค์ ประดุจร่มโพร่มไทรของพุทธศาสนิกชนตลอดมา จนท่านละสังขารไป ตามตำนานกล่าวไว้เช่นนั้น